ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย ครั้งที่ สี่ ระยะเวลาปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อมูลผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นายสุจิต ศรีวิชา เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หก เดือน อายุราชการ สอง ปี ตำแหน่งหน้าที่ในปัจจุบัน ตำแหน่งครูผู้ช่วย เลขที่ตำแหน่ง สามหกเก้าหก เงินเดือน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาท ประวัติการศึกษา จบชั้นประถมศึกษาปีที่หก ณ โรงเรียนบ้านดงมะไฟ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ณ โรงเรียนสุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ จบปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทย ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ความสามารถพิเศษ มีความสามารถในการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Sony Vegas มีความสามารถในการแต่งภาพ และจัดทำอินโฟกราฟิกด้วยโปรแกรม Photoshop มีความสามารถในการใช้โปรแกรม Microsoft Office ได้เป็นอย่างดี การจัดการเรียนการสอน เป็นครูผู้สอนวิชาภาษาไทยพื้นฐาน และวิชาภาษาไทยเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นครูผู้สอนกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นครูผู้สอนกิจกรรมชุมนุมวิถีพุทธ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ผลิตสื่อและนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อหลักศิลาจารึกคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทย สื่อศิลาจารึกวรรคทองในวรรณคดี ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการห้องสมุดมีชีวิต ลงทะเบียนหนังสือเข้าใหม่ ห้องสมุดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับคำสั่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง ให้ไปจัดทำสื่ออินโฟกราฟิก การประชุมเชิงปฏิบัติการ ประถมนิเทศนักจิตวิทยาโรงเรียน ประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนประจำชั้นเพื่อรับทราบปัญหาและหาทางแก้ไขปัญหา จัดการเรียนการสอนชดเชย เพราะเวลาเรียนไม่ครบ หนึ่งร้อย วัน เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จัดให้นักเรียนเรียนชดเชยทุกวันเสาร์ ในช่วงปิดเทอม ได้ทำการอบรมและทำแบบทดสอบเพื่อรับเกียรติบัตร ได้รับเกียรติบัตรจำนวน สามสิบสอง ใบ เข้าร่วมจัดกิจกรรมงานเกษียณอายุราชการ ท่านรองชัยประยูร โง่นแก้ว จัดกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ เข้าร่วมลงนามถวายพระพร ในหลวงรัชกาลที่สิบ ร่วมบริจาคโลหิตกับสภากาชาดไทย ร่วมกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ร่วมกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ เข้ารับการอบรม คอรับฉันไม่คอรับ เข้าร่วมกิจกรรมวันไหว้ครู เป็นครูเวรยืนประจำหน้าโรงเรียน นำนักเรียนทำความสะอาดเพื่อเตรียมงานจารึกมหัศจรรย์สุวรรณคูหา ณ วัดถ้ำสุวรรณคูหา จัดทำจุดทางเดินทางเข้าโรงเรียนในมาตรการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทาสีอ่างล้างมือ การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แจกเอกสารนักเรียนในการจัดการเรียนการสอนชดเชย จัดทำป้ายต่างๆตามโครงการและกิจกรรมที่ได้รับมอบหมาย อาทิเช่น ป้ายมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ป้ายเลือกตั้งประธานนักเรียน ป้ายในหลวงรัชกาลที่สิบ ป้ายกิจกรรมวันแม่ ป้ายโครงการป้องกันปัญหาสารเสพติด โรคเอดส์ และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร แผนผังโรงเรียนบ้านโนนสมบูรณ์ จัดทำ VTR โครงการสร้างจิตสำนึกที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จัดทำ VTR กิจกรรมส่งเสริมเด็กไทยเลิกใช้ถุงพลาสติก จัดทำ VTR ผู้เกษียณอายุราชการอำเภอสุวรรณคูหา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมิน ผู้รับการประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ